เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านที่มีโอกาสได้เข้ามาชมช่องครูโด่งนะครับ ช่องครูโด่งนอกจากจะเป็นช่องที่รับซื้อเหรียญแล้ว ครูโด่งก็จะมาอัปเดตราคา แล้วก็จะมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่ครูโด่งสะสมเหรียญสะสมธนบัตรมา เก้า ปีกว่านะครับ ให้กับคนที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับ แต่บอกก่อนเลยครูโด่งก็จะ พูดในมุมมองของคนที่เป็น นักสะสมเป็นหลักนะครับ ไม่ได้พูดในมุมมองของคนที่เป็นพ่อค้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน แต่บอกก่อนนะครับครูโด่งไม่ได้เป็นช่องที่ เก่งอะไรมากมายนะครับ ก็อาศัยว่าเราชอบแล้วก็รักในการเรียนรู้มาอยู่โดยตลอดนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าพลิกแผ่นดินหากันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เป็นสีทองพศนี้นะครับราคาครูโด่งคาดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หรืออาจจะถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยก็ได้ นี่ครับผมยังไงก็ลองลองดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเข้ามาดูข้อมูลกันนะครับสำหรับเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นสีเงิน นี่ครับผมแบบที่เป็นสีเงิน และแบบที่เป็นสีทอง สีเงินเนี่ยจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ นี่ สามพศนี้เท่านั้น แล้วเริ่มทองเหลืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เห็นไหมครับนี่ แต่ทีนี้มีการค้นพบค้นเจอนะครับ ค้นพบค้นเจออีกแล้ว นี่ครับผมปกติแล้วปี ห้าหนึ่ง นี่สีทองนี่ครับผมสีทองเหลืองเนี่ยจะเป็นปี ห้าหนึ่ง จนถึงปี หกศูนย์ แต่มีการค้นพบเหรียญปี สองพันห้าร้อย สี่ สิบเก้า สี่สิบเก้า ที่เป็นเนื้อ ทองเหลืองที่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีสีทองเหลืองเก็บเอาไว้เยอะๆถ้ามาดูนะครับถ้าเกิดเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ราคา ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนแต่ก็อีกนั่นแหละอันนี้คือข้อมูลนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆถ้าเกิดจะซื้อเหรียญประเภทนี้ต้องศึกษาไว้นิดนึง เหรียญนี้ นี่นะครับมีโอกาสที่จะถูกทำมา ตอนนี้มีคนเขาเรียกว่าสะสมเหรียญ Error Coin ค่อนข้างเยอะก็มีคนทำขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับเชกเช่นเช่นถ้าเกิดเป็นเหรียญแบบนี้ แม่เหล็กต้องดูดไม่ติดเหรียญนี้แม่เหล็กดูดติดอะไรประมาณนี้ด้วยความรักและปรารถนาดีจากครูโด่งนะครับวันนี้ง่ายๆสั้นๆเลยแต่เหรียญนี้มีการค้นเจอแล้วนะครับที่เป็นเนื้อทองเหลืองสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขหวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking.